ไปต่อ โอ้ยทางน่ากลัวจังเลย ทางกลับบ้าน โอ้ยทางเสียวจน โอ้ยทางมันถนนฝนตกเมื่อคืนน่ะ แล้วก็มันลื่น ต้องตามไม่ทันคันนั้น ตามไม่ทันนาง โอ้ยทางน่ากลัวจังลื่นด้วย อันตรายด้วย ขับเร็วจังเลย <laughs> สาวๆเอ้ย ถนนมันบวมท่านผู้ชม ทางมันบวมแล้วก็ ถ้าเกิดไม่ระวังนะสามารถล้มได้ทันที ดูสิ เนี่ยทางเดินทางกันทุลักทุเล โอ้ยต้องใช้ซาเล้ง โอ้ดูสิ เสียวจังเลย ระวังนะตรงนี้อันตราย โอ้ยตัวนี้ทางน่ากลัวมากเลย เสี่ยงดูสิไปได้ไหม ทุลักทุเลจริงๆเลยเส้นนี้ โอ้ยดูสิลื่นแน่นอน โอเคโอ้ย ไปได้ไหม ได้โอเค ว้าถึงแล้วทาง คอนกรีตเสริมเหล็ก ไปเก็บรันแดงแซงมะแซวกันแล้วก็มะกอกน้ำนะครับ ก็ได้ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ก็เดินทางกลับกัน เอาไปดองกันเพื่อที่จะนำมารับประทาน ได้รสชาติที่อร่อยนะครับไปดองจิ้มน้ำพริก เกลือนะความเค็มมัน อร่อยผลไม้ตามฤดูกาลไม่ต้องซื้อขายหาเก็บได้ตามท้องทุ่งนาหรือแถวป่าบ้านเรานะครับ นั่งพักก่อนไหมล่ะ ไปเลยเหรอ เดี๋ยว ไปทางไหน จะไปทางไหนอ่ะ เข้าบ้านแล้ว เก็บอัญชันไหมอัญชันจะไป
ท่านที่บอลห้อง
หาเก็บสิเก็บไป ไม่เนี่ยนี่คลิปนะเนี่ยคลิปท่านผู้ชมทริปเราก็
เก็บที่ให้อีก
<laughs> เก็บไปเด้อ
โอ้
โอ้รถมาตอนนี้ <laughs> แป๊บหนึ่งเก็บไป <laughs> เก็บอัญชันต่อท่านผู้ชม
ตามด้วยเก็บอัญชันต่อนะทุกคน
อ่ะเก็บอัญชันต่อมาเก็บ
ละลายมากเลย
นี่ไหมทริปเราก็ใช้อยู่แนวกินตามดงป่าเนาะพี่เนาะ
ตามดงตามป่าตามหมู่บ้านตามเพลา
นี่เห็นไหม นี่เก็บ นี่เป็นคลิปเฮ้ยโน่ มือเตเก็บไป <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมเก็บที่ไว้ได้ของดีเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยเก็บ
อ๋ออะไรก็จ้า
เก็บก็หาเลย
เก็บไปถึงกระท่อมกันก็หา
ดอกสีอัญชันสีงามมากเลยดูสิ
สวยงามมากเลยสวยเหมือนหน้าตาคนเก็บเลยค่ะ
ใช่ สวยจริงๆใช่ไหมคะ
โอ้ยสวยมากๆเลย คนเก็บเริ่มแค่อัญชัน
เรา หอยก็จำมือ ใส่เฮาเกือบนะเกือบจอดปั๊บใส่เฮา
เก็บอัญชันไปกินส้มตำเนาะเนี่ยเห็นไหม
ยั่วๆจ้า
ของวันนี้ได้ทั้ง พี่อีทดูสิสวยงามทีเดียวเลยโอ้ย
ได้ทั้งผลไม้ได้ทั้งผักได้ทั้ง โอ้ยได้หลายอย่างเลย
เนี่ยได้ทั้งรันเดง หมากเซล
ปากอังโพยรังสีมา มีชื่อได้ก็ได้ โดนเลย
ไปที่บ้านนะก็ได้เดี๋ยวเขามาเอาเองแหละ
เขาว่าอยู่ที่คิว
กระถินไม่กัดบอกกระถินนะ
ห้อยอยู่ใต้แต่บ้านนี่ ห้อยไว้เดี๋ยวแกก็มาเอา
กระเฉด
กระถินไม่มีโรยเลย
นี่ไง
จอดนะจอด
พอมีบ้างนี่ทางนี้พี่ปัดเนี่ย
กระถินอีทเก็บกระถิน
เอาไหม
มือมุเปียมือกลางมืออ่อนช่วยเก็บกระถิน
โยที่ทางหลวงเจ
กระถินคนเก่งของฉัน เนี่ยได้ไหมมันยังนั่นดีน่ะ
มันดบมากเลยนะ
เหยียบได้ลูกไม่เป็นไร เนี่ยเห็นชัดๆเลยเห็ดกฐิน
กฐินค่ะกฐินค่ะ กฐินริมรั้วค่ะ
สมดังชื่อเลยกฐินริมรั้วนะ
กินผักริมรั้วค่ะ
ใช่เนี่ยดูสิ
อุดมสมบูรณ์ค่ะ
โอ้ยงามมากเลยเนาะพี่ปัดดูด้านบนน่ะ
อุ้ยด้านบนงามแต่ก็
ลองปีนเหมือนกับพี่จีดูสิ
ไม่ได้เลยค่ะปีนไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> พี่จีเขาคนเก่งเขาห้อยโหนได้สบายเลย สุดยอดของนาง
จีเขามาจากเผ่าลิง
เหรอ
ใช่ เรามันชนเผ่ามนุษย์
โอ้เสียงนางนั้นเหรอ เอ๊ะเลื่อยเคย กำลังใส่รองเท้าใช่ไหมเดี๋ยวเขาหันมาเลย
เดี๋ยวเราขึ้นกันส
เดี๋ยวเขาจะสวมมา
เกือบ สงสัยเพราะต้นมือเกือบบุด
ใช่ ผู้นี้นี่ใจดีเนาะดูสิมีน้ำใจมากตะโกนแล้วกี่เม็ดน่ะจากนี้ไปนู่นนะ <laughs> ฉันไม่เขาได้ยินไหมแต่ด้วยความรู้สึกว่าเราต้องเรียกใครได้ยินน่ะเพราะเคยไหมนะ ดูไกลแสนไกลดูนู่นน่ะ เจ้าของยังไม่รู้ตัวรองเท้าหล่นหาย
เดี๋ยวกันตโยกันโยมือเนี่ยใบละบุญ
แกต้องมาเลยมาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเห็นแหละเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเห็น
ไปละวิ่งไง อีทลูก
จีเลิกบุตร
กับคืนอยู่กับ
ก็เพื่อน
เลิกบุตรลง
เดี๋ยวสั้นจำมือสั้น จี้ซ่อนไว้ก่อน นี่ตรงนี้สั้น
ใช่เราได้ก็เมื่อยังไงนะ
จะจู้ตัวนั้น
ไปดูสระน้ำแกน่ะ ยกสิยก ดุกสวยงามทีเดียวสีม่วงสวยงามจริงๆ มากเลย เจอรองเท้าหล่นมันหล่นได้ไงเมื่อกี้เนาะ เห็นได้ยัง
ไม่ดูหรอก
เออ เห็นแล้ว รู้ตัวแล้ว ไม่รู้ตัวรองเท้าหายเหรอ ไม่รู้ตัวเหรอ โอ้ <laughs> ขาเสียหาย แล้วรู้ตอนไหนว่ารองเท้าหล่นรู้ตอนไหน รู้ตอนไหนรองเท้าหล่นรู้เมื่อกี้เหรอ โอเค จีก็เห็นพอดีเห็นตรงไหน เมื่อเป็นรันแดง กับอะไรกันเลย
เรียกกราบแล้วนะเมชิเม
เหรอจีร้อนเลยจ้ะอ่ะห้อย เห็นตกลงปิดคลิปเนาะเราก็เดินทางต่อเนาะ
ค่ะ
ป่าโชคดีมีชัยนะครับนะโชคดีมีชัยเด้อ bye bye นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคไปลูกไป
ได้ค่ะ
ป้า
บ๊ายบา
bye bye โอเค
ย
ไปแล้ว